สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับ จะพามาดูฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ คู่ระหว่างชาร์ลตันปะทะกับมิลวอลนะครับ แต่กันคืนนี้เวลาตีสองสิบห้านาทีนะครับผม ต่างฝ่ายต่างยังต้องการคะแนนเหมือนกันนะครับ ชาร์ลตันนะครับหนีตกชั้นนะครับ ขณะที่ทีมเยือนอย่างมิลวอลนั้นต้องการไปเพย์ออฟนะครับ ดังนั้นเกมนี้น่าจะออกมาแนวตึงๆนะครับ ไม่วู่วามกันแน่นอนละครับ เชื่อว่าคุณภาพที่มิลวอล มีนะครับดูดีนะครับ จะทำให้พวกเขานั้นข่มกว่าเล็กๆนะครับ แม้ว่าสถิติ ห้า เกมหลังสุดนะครับ มิลวอลจะชนะมาแค่หนเดียวก็ตามนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าเป็นการแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับหนำซ้ำนะครับ เกมที่ไม่ชนะนะครับ ยังเป็นการเจอกับทีมหัวตารางแทบทั้งสิ้นนะครับ เลทราคาเปิดมาปอๆนะครับ เฮียมองว่านะครับเสี่ยงต่อดีกว่าละครับ เอาละครับ ฟันธงเลยนะครับ อยู่มิลวอลน่าชนะได้ครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย เอ็ม เอ็ม แปดแปด Power เว็บดีไม่มีโกง ฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง